เรียนท่านผู้บริหารหน่วยงานนะคะ แล้วก็ท่านสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ จากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคอื่นๆประปรายนะคะ ที่เราเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วช่วงที่ผ่านมา ทางกระทรวงอวเองก็ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วม ชื่อว่าอวเพื่อประชาชนแบบที่ท่านทราบไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อติดตามแล้วก็รายงานสถานการณ์อุทกภัย พร้อมทั้งประสานการทำงานกับหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยมีเป้าหมายให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที ครบถ้วนแล้วก็ครอบคลุมทุกมิติ พร้อมทั้งเราก็ได้จัดตั้งคณะทำงานขึ้น 3 ชุดด้วยกันนะคะ เพื่อรองรับสถานการณ์ใน 3 ระยะ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำจนถึงปลายน้ำอย่างครบวงจรนะคะ ซึ่ง 3 ชุดนี้ก็ได้แก่ ชุดแรกคือ คณะทำงานติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ โดยมีผอ.สสน.คือท่านรอยบุญเป็นประธานนะคะ รับผิดชอบการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำ การวิเคราะห์ข้อมูล ตลอดจนถึงการแจ้งเตือนล่วงหน้านะคะ ชุดที่ 2 ก็คือคณะทำงานให้ความช่วยเหลือและก็บรรเทาผู้ประสบภัย โดยมี ท่านอธิบดีวสนะคะ ท่านรุ่งเรืองนะคะ เป็นประธานเพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งมอบความช่วยเหลือที่จำเป็นแก่ประชาชนผู้ประสบภัย แล้วก็ 3 สุดท้ายนะคะ คณะทำงานฟื้นฟูผู้ประสบภัย มี ผู้อำนวยการวชนะคะ ท่านวิภารัตน์นะคะ ดร.วิภารัตน์เป็นประธาน ทำหน้าที่ฟื้นฟูสภาพพื้นที่ และวิถีชีวิตของผู้ประสบภัยในระยะยาว จากการติดตามสถานการณ์น้ำของศูนย์ปฏิบัติการอวเพื่อประชาชน เราพบว่า ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของภาคใต้ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายสำคัญเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยยะ และคาดว่าจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ ในปลายเดือนนี้จนถึงเดือนธันวา ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มได้นะคะ ทางกระทรวงอวมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนทางใต้ที่อาจจะได้รับผลกระทบ นะคะ เราจึงได้เตรียมแผนการดำเนินงานเชิงรุก เพื่อป้องกันและก็บรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันเวลาทันท่วงที เราจึงได้เตรียมจัดส่งรถวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์น้ำเคลื่อนที่หรือว่า Mobile War Room ลงพื้นที่ภาคใต้ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมทีมปฏิบัติการของสสน.นะคะ แล้วก็รวมทั้งทีมศูนย์ปฏิบัติการของผู้พันวิทย์ของอวนะคะ ซึ่งเปรียบเหมือน หน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ที่มีภารกิจสำคัญในการให้ความรู้แล้วก็ข้อแนะนำแก่ประชาชน รวมทั้งประสานงาน และร่วมปฏิบัติการกับหน่วยงานราชการในพื้นที่และภาคประชาสังคม การปฏิบัติงานของทีม Mobile War Room มีจุดมุ่งหมายเพื่อสนับสนุนการทำงานของศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ร่วมกับสทนช.หรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และสอบต.คือศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้สามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบ อว.ได้มอบหมายให้สสน.นำโดยท่านรอยบุญนะคะ เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุน การแจ้งเตือนสถานการณ์ให้กับพี่น้องประชาชนภาคใต้ รวมทั้งให้มหาวิทยาลัยในพื้นที่ในฐานะอว.ส่วนหน้า เข้าร่วมประสานงานแล้วก็รับข้อมูลสถานการณ์น้ำจากสสน.เพื่อให้สามารถเตรียมความพร้อมและตอบสนองต่อสถานการณ์ในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชัน Thai Water ที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศด้วยตนเองได้ตลอด 24 ชั่วโมง การดำเนินงานในครั้งนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงอวที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ และก็เป็นอวเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ดิฉันและบุคลากรของอวทุกคนพร้อมทุ่มเทสรรพกำลัง เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะสถานการณ์ภาคใต้ที่เราเป็นกังวลอยู่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ